ป๊าด
ไปก่อนเอาเอาเอานี่ของไหนเดี๋ยวมันบ่
ใช่ใช่
เสื้อชุดนี้หรือเสื้อชุดเล่าอ่ะ
ชุดนี้แหละ
แล้วก็เราสิพาไปก็ได้แต่เราพาบ่แล้วว่าให้เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าต้มไว้เลยขาดหยังแน่ไป
จะมาน้ำเพื่อนบ่
เล่านั่นคล่อง พี่ข่อยนี่ลงแน่นอนคันมาร้อยเอ็ดเนี่ย
คนที่ผ่านอะใช่ใช่ไหมอันนี้ข่อยไปเอาอยู่ในของมันนะมั้ง
เอาหยังล่ะแม่
มันแบบจุดนึงเดี๋ยวนี้ของเลือด
วันนี้มาในธีมสีชมพูเหรอ
ได้บ่ได้บ่
เร็วๆ อีกยี่อีก
สวัสดีครับ
สิบนาทีนู่น
อีกสิบนาที
พี่น้องครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอาผ้าผ้ามัดหัวก่อนผ้ามันเด็กคาด
สิบนาที
เอาผ้ามันหัวใช่ไหม
หัว ผ้ามัดหัว
เพิ่นสิแต่งตัวไปเข้าร่วม
เออแป๊บนึงเขาเริ่มอะไรเดี๋ยว
ไลฟ์สดไปเอาผ้าก่อนเออถอดออก
แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักเขาเดี๋ยวยางยางไปนี่เดี๋ยวเขาสิเรียน
อืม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 
เขาสิมามีบาไหมพี่บ่าย
โอเคเดี๋ยวสิตอบไปรอนะ
เออเขาจะมาพี่บ่ายเขาเดียว
นั่น
ลำเพิ่น
หน้าคนหน้าคนก็
มีลำลำเพื่อนกับมีมี หลายสุด
กับโบราณ
ลำเพื่อนโบราณ
โอเค
เนี่ยเจ้าเขาเจ้าผ่าห้องชุด
ห้องชุดอยู่
ห้องชุดเขาเขาเจ้ากำลังลืออยู่ไข่เปียวมาสิล่ะเขามันเขาเจ้าทิมได้ไหม
ห้องชื่อสาวน้อย อยู่ที่บ้านพักเก่าใช่ไหม
มันพักค่ะ
หลังเก่าบ่
ชุดชุดเยอะมากใช่ไหม
หลังเจ้า เยอะมากเลยอ่ะเยอะมากเลย
คืออยู่
แล้วเจ้าก็ใส่ได้
หนูก็เลย หนูก็เลยแบบว่าไปรื้อไปนี้มาเขาจะไม่มีใครใส่หรอกมั้งเพราะว่ามันเป็นชุดเก่าเขาดูนี่มันดำมันแล้วดำปื้อๆอยู่
เออ
อืมแต่เจ้าก็ใส่ได้ใช่ไหม
มันก็พอดี
ใช่ใส่ได้
เอามาซักเอง
คืออยู่
เราก็ต้องไปใส่
คือแล้ว
เราสามารถเอาเอาเอามารีเอามารีรีไซเคิลเนาะ
ลิน
renovate ใหม่อะ
อืม
แต่ว่ามันชุดเก่าก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ถอดเสื้อเลยไหนวะ
ได้ได้
ไหนวะ
เอาพอดีเลย
พอดีเป๊ะเลยใช่ไหมจริงๆ
ถอย
ทำ
ถอยไปยังหน่อยแหน่ยังงาม เออเออเออแต่งญี่ปุ่น
ไหนวะ เห็นปะไอ้เส้นไหนเนี่ยข้างหน้าเห็นปะ
แมน ไม่ข้างหลัง
ข้างหน้า
ไหนเอาข้างหลัง
นี่ล่ะถูกต้องแล้ว
นี่อื้อ
ข้างหน้าข้างหลังบ่
นี่ล่ะถูกต้องแล้ว
มันก็นี่กระดุมนี่นี่นะ
บ่แม่น
เป็นบ่
ชิปอันอยู่หลังเออชิปอยู่หลัง
สิบหลังบ่
เออ
เขาก็แต่งเป็นนี่เขาบ่เคยแต่งเลย
ก็ว่าแล้วนั่นไง
เห็นบ่
ข้อยเคยขึ้นมาก่อนเด้หมอลำนี่
ใช่แบบนี้เออ
อันนี้บ่
ใช่
บ่ข้อยเคยใส่แต่ชุดหมอลำขึ้นเป็นผ้าแดง
ไม่ไม่ซิปอยู่หน้า
นี
อันสิ่บหน้าสิบหลัง
ซิปอยู่หน้าอะลองทำดู
เอา
นี่ล่ะ นี่ล่ะหน้านี่ล่ะถูกต้องแล้วพวงเอ้ยนั่นอ่า
เออ
มันจะยกมันรูดซิปข้างหลังให้คนอื่นเห็น
เอามันก็ไปดูยุงสิ
ซิปอยู่หน้าหรือเปล่า
สิบอยู่หน้า
อันนี้ดากอันนี้ก้น
เออดีด่าเออแมน
เออเอา
จริงๆค่อยเคยใส่ให้พระเอกอยู่
ถือว่าบ่ฮู้บ่ผิด
มันมันมันไม่เครื่องอยู่ดีนี่
อุ้ยสวยเนาะ
สวยไหม
สวย
สวยจริงเหรอ
ใช่ ถอยไปอีกเนี่ย
เดี๋ยว
มันจังสิเห็น เออ
เอาดิ นี่บ่
สวย
นี่บ่นี่บ่นี่บ่อืม
ได้ อุ้ยพอดีเลยอะ อันนี้ไม่ได้เอาเข้าไม่ได้เอาออกใช่ไหม
บอกกันจังว่าไปลืมมาบางสิมาที่ไทยบางหันแหม่เขาเจ้าเทถิ่มเตียงอ้วกๆอยู่
อืม ดูนะว่าเจ๊พวงจะไปทำอะไร
อุ๊ยพี่น้องมันมันก็มันมันตัวน้อยอะ
รูดซิปขึ้นซื่อๆแล้วพามัดเอว
ได้อยู่ได้อยู่แพ้วติล่ะคาแมวไว้ นั่นมันพอดีพี่พวง ไอ้นั่นหรือยัง
อืม
มันมันมันติดไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ นี่คือประเด็นนี้พอไม่ได้พี่น้องค่ะ
มันอยู่แบบไหนอยู่เป็นชุดเลยเหรอ
บอกมันก็เป็นชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอะมันกระจายกระจายอยู่นี่เลิศเลิศคือคือคือ
เอาทำไม ทำไมเธอหาได้
เอามันค่าค้ำสบายอยู่ในใจ
ผูกขึ้นอีกหน่อย
นี่ยัง
นี่น่ะหรืออ๋อเท่านั้นเหรอ
บ่ได้ผูกดอก
นี่อันนี้แหละ
อันนี้ผูกตรงไหน
นี่ไง
ผ้ามันไหมผ้าโพก
แบบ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 ว่า
แบบโพกผมใช่ไหม
แบบว่าหมารับสมัยเก่าไหม
เออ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 คือ
ได้ปะคือปะ
ได้ได้ได้
สี่นอนปะ
อืม
สี่เป็นปะ
อืม
เร็วๆเด้อน่ะ บอสก็ถามหาแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ถามมาดอกเราค้าน่ะอยู่เราก็ถาม
บ่เราบ่ได้ถามเราคุณเราเว้ากับไอ้
เราก็ถามหาข่อยดอกเอ้ยเราจะต้นเนี่ย
ถามหาผู้ใหญ่ยาวอะนะ
จ้าพ่อ
เขาถามหาข่อยง่ายดอก
ครับ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
จ้าว่าไง เออว่าไง ได้ยินไหม
อุ้ยเลิศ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 ปะ
เอาเจ้าคือบ่ได้ยินข่อย
ถามไปไปถาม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 ไปไปแล้วอุ้ยมันก็มันก็มีเสียนี่มันเมื่อกี้เห็นเสร็จหรือเปล่าปะไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวติดดอกไม้ก็ติดดอกไม้ก่อนแป๊บนึง
ฮัลโหลค่ะ จ้า
คุณครู
ว่ายังไง
ดอกไม้อะ
ฮัลโหล
โอ้ยเลิศ
เออว่างไดจ้า
ดอกไม้ด้วย
พ่ออยู่อยู่แถวนั้นมีตลาดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามนางกิ๊กก่อนสั่นโอเค เดี๋ยวสิบอกมันรีดไว้ เดี๋ยวเจ้าเขามาแม่นบ่จ้า โอเค เดี๋ยวถามให้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้โอ้บ่งามบ่งามดอกเอาดอกเดียวดอกเดียว
เราเดียวเองบ่
ดอกเดียว
เราเดียวเนาะ
เออ
ไปไปแล้วเราทำวันนี้ครับ
ไปสิไปส่งรถตู้ก่อน
ไปไปสนุก
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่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 เราไม่ใส่เราจะใส่เราจะใส่
รถตู้เราพุ่นน่ะ
ตัวเราใส่ตัวเราใส่
ไปหา ไปหาพ่อกานต์ชัย
เอาแล้วบอลนั่นไม่ตอบส่งคุณไปถึงแล้วไปหาเราเลยมั้ย
เจ้าต้ม
สวัสดีครับ
พุ่นน่ะแล่นเลย
สวัสดีครับพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลิน show ครับพี่น้องครับ อันนี้เราอยู่กับพี่หมอนะคร
สวัสดีครัับ
บ
เราจะไปดูว่า
กับพี่ขอ
จะไปทำอะไร
ต้องสิพาไปเบิ่งมีพ่วง
พระเอก พระเอกนางเอก อยู่ในร่างเดียวกัน
เออนะฮะเรื่องเรื่อง
เหลี่ยมยบยบดีหลาย
แอนเซอร์เลยสิบ่สูเนาะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ประตูอยู่ฝั่งนู้น
อืมพี่น้อง
วันนี้จะมาทำอะไรคะ รายงานสิ
วันนี้จะมาไลฟ์สดกับพ่อการครับพ่อการว่าให้มาสองทุ่มครึ่งนะครับได้บ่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 พี่
ได้เยอะ
เลิศ
น้องได้บ่ แต่ว่าบ่เคยใส่เทียได้อยากใส่มากเลยอยากใส่อยากใส่มากเลยชุดนี้
ชุดลำเพลินเนาะ
ให้ลำเพลินลำชุดลำเพลินมันมันชุดเก่าแล้วเอามาประยุกต์ใส่เนาะ
แม่นประยุกต์
มันมันมันยังไม่เก่าเนาะ
บ่เก่าบ่เก่า
แมนเราก็ไม่ไม่ใส่เขาไม่ใส่แล้วแหละเขาคงไม่ใส่แล้วแหละชุดแบบนี้เพราะมันเก่าของเขาแล้วใส่ใหม่แต่แต่ว่าใหม่สำหรับเรา
อีก ตอนนี้ยี่สิบสี่อีก
ใช่
หกนาทีนะคะ
ไอ้หกนาทีบ่
ใช่
จะไปทางอื่นก่อนเลยค่อยไปหา
อีกไม่อีกหกนาทีถึงจะได้เข้าไปหาพ่อไง
เอาอย่างนี้เลยหกนาทีเหรอเอาเราไปยางมาไหนก่อนบ่ไปยางท่านทาบอกรถท่าน
อยู่แถวนี้ล่ะ
ทาบอกรถไปที่ไป นี่ล่ะขายายบอย เอาตัวไปแอมก็พ่อไปไปหาเรา
โอเคครับ โอเคครับ
อันนี้ อันนี้เส้นเส้น
โอ้โห นี่เหรอของเรา
อันนี้เส้นเส้นเส้นอะไรนะ
อันนี้เข้าไปในเมืองค่ะ
เส้นอะไรเขาไปในเมืองฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นไปสนามบินค่ะ
เส้นไปสนามบินเขาว่ามีร้านอาหารตามสั่งแถวนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้
อันนี้ก็คือไปเข้านี่ไปป้ายบ้านนนเดือ อันนี้เราอยู่ที่
พันนเดือ ศูนย์การค้าร้อยเอ็ดเมกะเซฟเมกะเซฟศูนย์การค้าคนละก็เห็นเลยพี่น้องเอาของเจ้าเลี้ยงเจ้าหน้าที่
ได้เดี๋ยวไปหาพ่อใช่
มันบอกใครไปหาเราเลยเนี่ย ต้องพี่ไปหาพ่อเลยนะหาพ่อการเลยดิ
ไปไป
เอาเองนะครับผมครับว่าหาพ่อการมาเลย
ไปพี่น้องไปต่อครับพี่น้องครับ
อ่า
เมื่อกี้พระเยซูโทรมา
เออก็วางมัน
โทรมาให้ไปหาเจ้าบ่เป็นหยัง
ก็เห็นเราใหม่เขาอยู่
เอาท่านทำหาพี่หรอกมั้งบอกไม่ใช่ถามแม่ท่านทำมาดอกท่านทำแบบบ่
ดูนะคะว่าเพื่อนจะไปทำอะไรนะคะรอติด
ท่านทำหาผลาตีหนึ่งแล้วสิเอิญ
แม่น
แล้ว
รอติดตามว่าเจ๊พวงจะไปทำอะไรนะคะ
เมื่อนั้น ว่าพื้นพระจูแล้วสูงมื่อนั้นน่ะไปถ่ายแล้วแต่สี่ทุ่มหา.